กัดแล้ว วัดสวน เรียบร้อย เรียบร้อยครับนะ เรียบร้อยครับนะ ยกลอย ปลาครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับ กบยางน้าโหน่งโป้งโป้งชึ่ง สีดำตาแดง เหยื่อตัวใหม่ครับ ตัวเล็กตัวนี้ ออกจากชายป่าตรงนั้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ไซส์โลครับ ไซส์โลได้เลย ครับ